เอ๊ะมันยังไงวะ มันยังไงวะ ฮะ มีคนกวนว่ะเฮ้ยเออโหว่ะ เปียกปูน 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 เอ๊ะมันยังไงวะ มันยังไงวะ ฮะ มีคนกวนว่ะเฮ้ยเออโหว่ะ เปียกปูน